ครับวันนี้นะครับพาท่านผู้ชมมาดูนะครับ สวนกล้วยนะครับสวนกล้วย คุณครูมอนนะครับคุณครูพัชรินผิวงามนะครับ อ่า อยู่นะครับสวนอยู่ทางทางไป อุทยานสมเด็จย่านะครับอำเภอดอนตาลนะครับ อ่าอยู่ทางขวามือนะครับตอนนี้ เป็นกล้วยนะครับพันธุ์ปากช่องนะครับปากช่องห้าสิบนะครับตอนนี้ นะครับท่านใดว่างๆครับนะ เชิญมานับได้นะว่ากี่ต้นนะครับตอนนี้แต่ผมไม่นับนะครับมันเยอะ นี่ครับใช้ระบบน้ำหยดนะครับ หยดไปหยดมาจน เป็นอย่างนี้ครับดูครับ สุดยอดนะครับนี่ครับมาดูงานครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาดูงานนะครับ นี่ครับ ประมาณ สองพัน สามพัน ต้นนะครับถ้า คาดคะเนดูนะครับ ของผมนี่ปลูกที่บ้านก็ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ต้นนะครับอของผมนี่เป็นกล้วยแบบ ปลูกแบบ เขาเรียกว่า อืมพิถีพิถันนะครับ ของ คุณครูมอนี่ปลูกพืชแบบโอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงครับ ดูครับ สองสามพันต้นนะครับ ปลูกได้ยังไงนะครับ ผมปลูกแค่ห้าต้นนี่ก็จะแทบจะอ้วกแล้วนะครับ โอ้โหน่าทึ่งครับน่าทึ่งดูต่อไปครับ โอเคครับ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับค่อยติดตามตอนต่อไปขอบคุณครับ